สวัสดีครับ วันนี้พบกับ The Manager Preview กับการวิเคราะห์ฟุตบอลในคืนนี้ ประจำวันพฤหัสที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ กับศึกฟุตบอลคาราบาวครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับสเปอร์ในเวลาตี 3เจ้าบ้านวันนี้ครับลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นอันดับที่ 1 ในพรีเมียร์ลีกมีอยู่ 56 คะแนน ฟอร์มการเล่นในบ้านเป็นอันดับที่ 2 แข่งในบ้านไปแล้ว 11 นัด ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 1 ได้ 24 เสีย 9 ครับ ส่วนทางฝั่งสเปอร์อยู่อันดับที่ 14 มีอยู่ 27 คะแนน ฟอร์มเกมเยือนเป็นอันดับที่ 12 แข่งนอกบ้านไปแล้ว 12 นัด ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 7 ได้ 21 เสีย 14 ครับ สำหรับผลงานการพบกันที่ผ่านมา นัดล่าสุด สเปอร์ชนะลิเวอร์พูลไป 1-0 และผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาลิเวอร์พูลจากทุกๆรายการที่ผ่านมา 10 นัด ก่อนหน้านี้ชนะ 6 เสมอ 2 และก็แพ้ไป 2 ครับ ความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้ครับลิเวอร์พูลมีตัวเจ็บ 2 คนเท่านั้นครับ จะมีโจเซฟโกเมสกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ส่วนสเปอร์ตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับ มีแบนเนอร์จอห์นสัน ดากูซิน โรเมโร เจมส์แม็กดิสัน และวิลสันโอโดเบ คาดว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลจะลงสนามในระบบ 4-2-3-1 โดยมีโจต้ายืนหน้าล่าประตู โมฮัมเหม็ดซาร่า เคอร์ติสโจน โคดี้กัปโป เป็นความหวังของทีมในวันนี้ ส่วนทางฝั่งสเปอร์คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยมีไมกี้มัว ลิซาลิซอน ซอนฮึนมิน และบิซูมาคอยล่าสกอร์ในครั้งนี้ คู่นี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสที่จะชนะมากกว่าครับในเกมนี้ มาต่อกันอีกคู่ที่ 2 นะครับ ในรายการโคบาเดเล เรอัลโซเซดะเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าในเวลา 1:30 ครับ เรอัลโซเซดะตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 มีอยู่ 28 คะแนน ฟอร์มการเล่นในบ้านเป็นอันดับที่ 16 ของลีก แข่งในบ้านไปแล้ว 11 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 5 ได้ 10 เสีย 12 ส่วนทางฝั่งโอซาซูน่าอยู่อันดับที่ 8 มีอยู่ 30 คะแนน ฟอร์มเกมเยือนเป็นอันดับที่ 16 ของลีก แข่งเกมเยือนไปแล้ว 10 นัด ชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 4 ได้ 6 เสีย 15 ครับ สำหรับผลงานการพบกันที่ผ่านมา 2 ทีมนี้ นัดล่าสุดที่เจอกันในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โอซาซูน่าเอาชนะเรอัลโซเซดะไปได้ 2-1 ความพร้อมก่อนลงสนาม ฝั่งเรอัลโซเซดะคาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 ฝากความหวังไว้ที่ออลี่ออกัสซัน โอยานซาบาน รวมไปถึงมาติน ซูบินเมนดี้ที่ลงสนามในวันนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งโอซาซูน่าคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยมีบูดิเมีย รูเบน กาเซีย กีเก้ บาก้า เป็นความหวังของทีมในวันนี้ ภาพรวมผมมองว่าดูดีกันทั้งคู่นะครับ ถ้าให้ผมเลือกผมขอไปทางโอซาซูน่าครับ และคู่ที่ 3 ในวันนี้ครับ บาเลนเซียเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาในเวลา 3:30 เจ้าบ้านบาเลนเซียตอนนี้อยู่อันดับที่ 19 มีอยู่ 19 คะแนน ฟอร์มการเล่นในบ้านเป็นอันดับที่ 13 ของลีก แข่งในบ้านไปแล้ว 11 นัด ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 4 ได้ 16 เสีย 14 ส่วนบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่ 3 มีอยู่ 45 คะแนน ฟอร์มเกมเยือนเป็นอันดับที่ 1 แข่งเกมเยือนไปแล้ว 12 นัด ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 2 ได้ 32 เสีย 15 ส่วนผลงานพบกันที่ผ่านมา นัดล่าสุด บาร์เซโลนาถล่มบาเลนเซียไป 7-1 เมื่อวันที่ 27 มกราที่ผ่านมานี่ครับ ความพร้อมก่อนลงสนาม บาเลนเซียมีตัวเจ็บแค่คนเดียว คือเทียรี่ โคริอา ส่วนบาร์เซโลนาตัวเจ็บจะมีคริสเตนเซน ดานิเอลโม กาบี้ มาร์คเบอร์นาว อังเดเตสเตเกน คาดว่าทางฝั่งบาเลนเซียจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีอันเดอันไมดา อูโก โดโล และหลุย ลิโอกา เป็นความหวังของทีมในวันนี้ ส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนาครับจะมาในระบบ 4-3-3 ฝากความหวังไว้ที่โลเปส แฟรงกี้ เดยอง ลามิน ยามาล เลวานดอฟสกี้ และลาฟินยา คอยล่าสกอร์ในครั้งนี้ครับ ผมคาดว่าในวันนี้บาร์เซโลนาน่าจะทำได้ดีกว่าครับ ฟันธงครับบาร์เซโลนาก่อนจากกันไป ถ้าพี่ๆอยากได้ข้อมูลบทสรุปประจำวันนี้ ฝากติดตาม The Manager Preview กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ